เจ้าหน้าที่เข้าช่วยลูกช้างป่าตกบ่อโคลน2 วันช่วยเหลือไม่ได้สุดท้ายแม่ช้างมาช่วยเอง เจ้าหน้าที่เขตการจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานที่ 4 เข้าช่วยลูกช้างป่าตกบ่อโคลนก่อนใช้เวลากว่า2 วันช่วยเหลือไม่ได้สุดท้ายแม่ช้างมาช่วยเองคณะเจ้าหน้าที่เขตการจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานที่ 4 ลำปลายมาศชุดที่ 2 ห้วยเตยเข้าช่วยเหลือลูกช้างวัย 3 ปีจากบ่อโคลนหลังจากภารกิจการออกตรวจลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการป่าไม้บริเวณป่าลำน้ำเขียวท้องที่ตำบลบ้านราชอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยทางเจ้าหน้าที่ได้พยายามช่วยเหลือด้วยการตัดกิ่งไม้วางพาดเพื่อให้ลูกช้างป่าปีนขึ้นแต่ลูกช้างป่าไม่สามารถปีนขึ้นมาจากบ่อโคลนได้จนถึงเวลาค่ำทางเจ้าหน้าที่จึงได้ปรับแผนการลาดตระเวน และได้เดินออกมาจากพื้นที่เพื่อขอกำลังเจ้าหน้าที่สนับสนุน และนำอุปกรณ์ที่จำเป็นเข้าไปเพื่อช่วยเหลือลูกช้างป่าต่อไป ต่อมาในวันที่ 4 พฤษภาคมได้มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจชุดที่ 1 ลำปลายมาศเข้าไปยังพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อให้การช่วยเหลือลูกช้างป่าโดยเจ้าหน้าที่สายตรวจทั้งสองชุดรวมกับเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังช้างป่าอำเภอเสิงสางได้เข้าถึงพื้นที่บริเวณที่ช้างป่าตกบ่อโคลน และได้ดำเนินการขุดปากบ่อเพื่อที่จะให้ช้างป่าปีนขึ้นมาแต่ภารกิจการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ไม่สำเร็จเนื่องด้วยสภาพบ่อเป็นโคลนลึกยากต่อการช่วยเหลือ และยังพบร่องรอยของแม่ช้างที่ยังวงเวียนอยู่บริเวณโดยรอบและเป็นเวลาใกล้ค่ำ คณะเจ้าหน้าที่จึงได้ยุติภารกิจการช่วยเหลือ และได้วางกำลังเฝ้าระวังอยู่ห่างๆและจะเข้าช่วยเหลือต่อในวันที่ 5 พฤษภาคมต่อมาในช่วงเช้าของวันนี้ 5 พฤษภาคม 67 ทางเจ้าหน้าที่เตรียมตัวเข้าช่วยเหลือลูกช้างป่าอีกครั้งแต่บริเวณบ่อที่ลูกช้างตกลงไปนั้นกลับไม่พบลูกช้างตัวดังกล่าวอยู่แล้วโดยทางเจ้าหน้าที่คาดว่าทางแม่ช้างนางจะเข้ามาช่วยเหลือลูกช้างออกไปเพราะพบเห็นร่องรอยของแม่ช้างบริเวณริมบ่อโคลนดังกล่าว เงินล้านหายไปกับตาพายุฤดูร้อนถล่มสวนทุเรียนร่วงนับสิบตัน ชาวสวนน้ำตาตกในเงินล้านหายวับไปกับตาพายุฤดูร้อนถล่มสวนทุเรียนคอนบุรีลูกรอเก็บร่วงนับสิบตัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 5 พฤษภาคม 67 เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านป้ายอุบลตลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานานเกือบ1 ชั่วโมงเป็นเหตุให้มีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายนับสิบหลังคาเรือนต้นไม้หักโค่น และพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเสียหายเป็นจำนวนมากทางนายพีรวัฒน์ธีรวัฒนานายอำเภอคอนบุรีจึงสั่งการให้นายขจรศักดิ์เยาวกระโทกปลัดอำเภอคอนบุรีลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายร่วมกับนายอุทัยหนูวุ่นเกษตรอำเภอคอนบุรี และนายสวัยสายปัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำเพียกเพื่อหาแนวทางการให้ความช่วยเหลือราษฎรเป็นการเร่งด่วน ซึ่งจากการสำรวจในเบื้องต้นพบมีบ้านเรือนประชาชนถูกลมพัดหลังคาปลิวได้รับความเสียหายเล็กน้อยกว่า10หลังคาเรือนต้นไม้ใหญ่หักโค่นนับ10ต้นแต่ที่เสียหายอย่างหนักก็คือสวนทุเรียนของเกษตรกรที่ปลูกไว้ และกำลังให้ผลผลิตรอการเก็บเกี่ยวถูกลมพายุพัดหักโค่นทั้งต้นกิ่งและลูกทุเรียนร่วงหล่นเสียหายเกือบ10เจ้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 5 พฤษภาคม 67 เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านป้ายอุบลต.ลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานานเกือบ1ชั่วโมงเป็นเหตุให้มีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายนับ10หลังคาเรือนต้นไม้หักโค่น และพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเสียหายเป็นจำนวนมากทางนายพีรวัฒน์ธีรวัฒนานายอำเภอคอนบุรีจึงสั่งการให้นายขจรศักดิ์เยาวกระโทกปลัดอำเภอคอนบุรีลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายร่วมกับนายอุทัยหนูวุ่นเกษตรอำเภอคอนบุรี และนายสวัยสายปัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำเพียกเพื่อหาแนวทางการให้ความช่วยเหลือราษฎรเป็นการเร่งด่วน ซึ่งจากการสำรวจในเบื้องต้นพบมีบ้านเรือนประชาชนถูกลมพัดหลังคาปลิวได้รับความเสียหายเล็กน้อยกว่า10หลังคาเรือนต้นไม้ใหญ่หักโค่นนับ10ต้นแต่ที่เสียหายอย่างหนักก็คือสวนทุเรียนของเกษตรกรที่ปลูกไว้ และกำลังให้ผลผลิตรอการเก็บเกี่ยวถูกลมพายุพัดหักโค่นทั้งต้นกิ่งและลูกทุเรียนร่วงหล่นเสียหายเกือบ10เจ้า โดยเฉพาะที่สวนทุเรียนลุงใสของนายจันใสแสวงวงอายุ 68 ปีซึ่งปลูกทุเรียนเอาไว้บนเนื้อที่7ไร่จำนวนกว่า200ต้นถูกลมพายุพัดโค่นต้นทุเรียนที่กำลังออกลูกเต็มต้นล้มเสียหาย3ต้น และมีลูกทุเรียนที่เตรียมจะได้เก็บเกี่ยวในเดือนหน้าร่วงหล่นไปอีกว่า500ลูกสร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัวจนแทบจะเป็นลม สอบถามนายจันใสและนางสุวรรณีแสวงวงสองสามีภรรยาเจ้าของสวนทุเรียนลุงใสบอกว่าทุเรียนสวนนี้ปลูกเอาไว้มานานกว่า7ปีแล้วให้ผลผลิตรอบนี้เป็นรอบที่3ก่อนหน้านี้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวมาปีละกว่า1ล้านบาทมาปีนี้ผลผลิตดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆตั้งความหวังเอาไว้ว่าน่าจะมีเงินที่ได้จากการขายทุเรียนซึ่งประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้ไม่ต่ำกว่า3ล้านบาทจึงลงทุนให้น้ำปุ๋ยและยาหมดไปกว่า400,000 บาทแต่มาวันนี้ถูกลมพายุพัดกระหน่ำประมาณ1ชั่วโมงเงินหลายแสนที่คาดว่าจะได้หายวับไปกับตา สร้างความเสียใจให้กับทั้งครอบครัวเป็นอย่างมากแม้จะรู้ดีว่าเรื่องภัยธรรมชาติเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้แต่ก็ยังไม่วายที่จะรู้สึกเสียใจ และเสียดายผลผลิตที่คอยดูแลฟูมฟักมาอย่างดีจนเกือบที่จะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอีกเพียงไม่ถึงเดือนนอกจากนี้ยังมีสวนทุเรียนของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลลำเพียกเสียหายอีกจำนวนมากเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลคาดการณ์ว่าพายุฤดูร้อนลูกนี้ซึ่งเป็นลูกแรกของอำเภอคอนบุรีน่าจะพัดลูกทุเรียนร่วงหล่นเสียหายไปไม่น้อยกว่า 3,000 ลูก ประเมินมูลค่าความเสียหายกว่า 1.5 ล้านบาท และยังมีต้นทุเรียนถูกลมพายุโค่นเสียหายอีกหลายสิบต้นซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายที่ชัดเจนเพื่อรายงานไปยังทางอำเภอและจังหวัดเพื่อหาทางช่วยเหลือเยียวผู้ได้รับความเสียหายตามขั้นตอน และระเบียบของทางราชการเป็นการเร่งด่วนแล้ว